นมัสการครับผมหลวงตาครับ
เจริญพร FC ทุกคน
โอ้มื้อนี้
ทั่วโลกทั่วประเทศ
โอกาสดีมาเจอกันโดย
บังเอิญ
บังเอิญนะครับเนาะ
แมน โดยมางานของอาจารย์ไข่เพิ่น โดยบ่ได้นัดหมายกัน FC ก็บ่ได้นัดหมายกัน
บ่ได้นัดหมายกับแอดมินนะครับผมแต่ว่าก็นี่แหละครับมาร่วมงานของอาจารย์ไข่
แม่น
หลวงตามาจากมือแล้วครับนี่
มาสองมือสองมือละ
สองมือแล้วมั้งครับ
สองสามมือนี่ละสิได้
บัดนี้สิได้เดินทางกลับมือไหนครับนี่
เดินทางกลับกับมื้อนี้ละ
เดินทางกลับมือนี้เลยเปล่าครับว่าโชคดีต้นสันนี่เขามาเจอพอดี
แม่นแม่น แม่นโอ้เกียบนั่นเจ้า
<laughs> เกือบขาด
<laughs>
แต่ว่าในส่วนของแนวทางตัวเลขของหลวงตา นะครับหลวงตาปริศนา กาดลงให้ FC มันเบิ่งแล้วล่ะครับตั้งแต่ หลายมือแล้วล่ะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นในส่วนของ เลขสูตรคำนวณมาครับผม
สูตรคำนวณอันนี้ต่างหาก
เลขสูตรคำนวณ เดี๋ยวซูมจากไม้ก่อนครับ นี่นะครับเนาะ ต้องด่าให้เด่นบนมาหลักหน่วยคือมี7มี8มี9 ครับหลัก10มี0มี8มี9แต่ว่าเห็นวงกลมแดงๆ2อันคือ8กับ9นี่คือ
แม่น ขึ้นเน้นตัวเน้นเลขวิ่งเลขเด่น
เลขเด่นมาครับ
เลขวิ่งรูดวิ่งรูดเด่นบน
8กับ 9แสดงว่า8กับ
แม่น ร่องศูนย์
ครับ
ขีดเส้นใต้
ตัวนี้เด่นตัวนี้ร่องนะครับเนาะ
สีแดงขีด เส้นใต้ไว้
ครับ
คือเป็นตัวร่อง
เด่น8 กับ
ตัวกันตัวร่องตัวกัน
9 ครับ แสดงว่าแบบนี้นี่คือ8กับ9นี่มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยถูกต้องไหมครับ
แม่นแม่นตัวนี้ตัว890นี่คือเป็นตัวเอกเลยตัวนี้เป็นตัวประกอบซื่อ
ตัวเอกคือตัวนี้
889 แม่น
มี8มี9กับ0เนี่ย
แม่น ที่วงกลมไปอันนี้ตัวเป็นตัวประกอบองค์ประกอบซื่อ
นะครับ ครับ หน่วย3ตัว10 3ตัวจับคู่ได้9หาง
แม่น
9คู่ แต่ว่าบัดนี้เห็นหลวงตาวงให้4อัน
แม่นตัวนี้
คือเน้นไปทั้ง4 คู่เลยแม่นบ่ครับ
สี่คู่ แม่นแม่นตัวนี้เป็นตัวร่องตัวบ่เน้น ตัวร่องเป็นตัวกันตัวร่อง
ครับ
ตัวกัน
หลวงตาคือบ่วงจาก8คู่นะครับ
โอ้โหบางทีก็ไม่มีสิว่าเน้นละซั่นน่ะ
<laughs> บ่แม่นเห็นบ่งวดว่างหันน่ะ
โอ้ก็
เฮาวงไว้หลายๆอันแล้วมันออกตัวบ่วงแหม
จังซี่ละเชื่อไว้
อันนี้เฮาวง <laughs>
ทำนี่ละเดี๋ยวเอาซี่อีกเขาสิว่าให้
จริงๆนี่อาจสิเป็นความตั้งใจก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่ากับบอกตรงๆชัดแจ้งเกินไปครับบ่ดีนะครับ
แม่นแม่น
งวดว่างหันนี่มีอยู่8หรือ9คือกันนี่ล่ะ
เก้าเก้าคู่สู้งวดเก้าคู่สู้งวดแม่น
9มันบ่ครับ วงไป6 7นี่แหละครับแต่ว่าออกตัวบ่วง นะครับ
จังซี่มันก็บ่แน่บ่นอน
ครับ
มันจึงจะกับออกตัวบ่เน้นบ่หยังนะตัวบ่วง
ครับ
เดี๋ยวออกตัวเดี๋ยวก็ออกตัวเน้นเดี๋ยวออกตัวบ่เน้น
อ้าว ครับแต่ว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
ตัวกัน แม่นเพื่อเป็นแนวทางให้
ครับ ครับ
FC พิจารณาเบิ่งเอา
ครับหลวงตาครับผมไอ้ สูตรนี่นี่ เน้นมาทางบนโดยเฉพาะเลยบ่ครับ
ถูกต้อง เนี่ยบนอย่างเดียวแต่ว่า
บนอย่างเดียวเน้นมาที่บนอย่างเดียว
เก่งบนเก่งบน
งวดที่ผ่านมา หาโอ้เก่งบน52นี่ตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
แม่น
นะครับแต่ว่างวด29นี่ ออกตัวกลับอยู่
แม่น
นะครับงวด29ออกตัวกลับ แต่ว่าสังเกตว่าตอนที่ออกตัวกลับนี่ไปออกล่าง
แต่ว่างวดออก80มันเป็นจังซี่ที่บัด
ครับ
มัน0 0 8 8 9 0มันมาคือมันคืองวดนี้เลขมันไหนคืองวดนี้
ครับ ครับ
มันผลมาออก ตัวเลขวิ่งจับสิมันออกผสมผสานกันนี่สิ
ครับ
มันมานำกันเลยนะ
มานำกันเลขเด่นจับคู่กันมา
ออกเลขล่างแม่น
นะครับเลข
งวด80
ครับ ก็สรุปว่าเน้นบนแต่ก็มีโอกาสที่จะไปล่างได้เหมือนกัน
แม่น
ครับ หลักร้อย8กับ3นี่ สูตรนี้นี่สถิติดีป่ะครับ
ดี บ่ดีบ่ลง
โอ้ย
บ่กล้าลงเดียวกัน
ถ้าไม่ดี
บ่มั่นใจบ่มั่นใจบ่ลงนะ
ไม่มั่นใจไม่เอาลง
แม่น
เอาฟังด้วยครับเด้อบาทนี่หลักร้อยเนี่ย
มันพลาดงวดว่าหันซื่อๆงวดนี้8กับ3
นะครับ ครับ อ๋อในส่วนของร้อยนี่
เพราะว่า คัดกรองแล้วคัดกรองไว้แล้ว
ครับ
จะค่อยเอามาลง
ครับ
อันไหนบ่ดีบ่เอา บ่ตาม
ครับ สูตรบ่ดีสูตรเดินบ่ดีนี่
สูตรเฮ็ดย้อนหลังมึงแล้ว
เอาที่ คัดสูตรที่มีสถิติเดินดีที่สุด งวดที่ผ่านมาหลักร้อยนี่หลุดไป
จะอยากเพิ่มเลขดับล่างให้ ลงไปเนี่ย ดับล่างมีอยู่2ตัว เพิ่มลงไปยัง2ตัว
เป็นตัวได้อีกครับ
เป็น3กับ7
เป็น 3กับ 7 ดับ
10 บนเอา10ล่างนี่ รับ 10ล่าง
อ๋อดับ10ล่าง
อันนี้ไปได้ทุกหลัก
บ่ครับ
เพิ่มมารับ10ล่าง
ด
3 7 3กับ7
ับ10ล่าง
แม่น
3กับ7
แม่นเท่านี้แหละ
ครับผม นะครับ
มันสิเป็น3ตัวเลขดับงวด
ครับผม
แต่ นี่แหละชั่วมาดี สถิติดีบ่ค่อยหลุดหน่อย หลุดงวด2งวด
สูตรดับนี่ป่ะครับ
แม่น เฮ็ดเบิ่งแล้วไล่เบิ่งแล้ว
ครับ
บ่ดีบ่เอานะ
ครับ แต่ดับบนนี้ก็คือ0เม็ดเดียว
แม่น
นะครับ
แต่อันนี้บางเทื่อมันอยากหลุดอยู่ก็แต่ว่ามันก็หลุดหน่อยจังซี่นะ
ครับ
รับบน
นะครับ นี่ก็คือเลขสูตรคำนวณ แต่ว่าบาดนี้มีที่เด็ดครับผม ได้ยินอาจารย์ไข่บอกว่าหลวงตาปริศนาฝันดีว่าซั่น
เออ แม่น
มานอนวัดอาจารย์ไข่
แม่น มาคืนแรกก็ฝันเลย
คืนแรกฝันเลย
คือว่าได้ตะกรุดนำอาจารย์เพิ่นถวายให้
โอ้
เพิ่นเอาให้อันหนึ่ง ตะกรุดมหาลาภปราบภัยดี เพิ่นว่าดีว่าสุดยอดนี่ว่า
ครับ
ก็เลยอธิษฐานจิต อธิษฐานลองเบิ่งลองของ คล้ายๆ ว่าลองของเบิ่งนะ
โอ้ ได้ของมาก็ลองของเลย
นอนลงก็นก เอาใส่มือยกอธิษฐานเอาเลย เออ ปู่เอ้ยว่า ขอให้โชคให้ฝัน โชคให้ได้โชคเลยลาภเด้อ ฝันดีเด้อปู่
ครับ
นอนลงก็ฝันเลย เป็นเรื่องเป็นราวเลย ก็ว่าอัศจรรย์ใจอยู่ดิ มันสิดีอยู่ตอันนี้ของเพิ่นน่ะ
ครับ น่าอัศจรรย์ใจอยู่ติครับ
โอ้เกิดปาฏิหาริย์ตัวนี้มันดี
ครับ
มันข้อยก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้าทั้งนั้นคอมเมนต์กันเนาะ
ครับผม
นี่อันแอดมินเว้ากันพระอาจารย์เพิ่น
ครับผม
โอ้ พวก FC ก็เว้ากันหลาย
แม่นครับ แม่น
นี่ก็หลักฐานเป็นหลักฐานยืนยัน ก็ค่อยๆ เชื่อเขามาว่า มาเห็นกับมาเจอมึง คืนแรกฝันยังสิเว้าเรื่องว่าฝันเด้อบัด
ครับผม
คือว่าฝันว่าไปโยมชวนไปลอกคลองที่แรก ลอกคลองนำหมู่บ้าน
อ๋อ ไปลอกคลอง
ลอกคลอง ลอกคลองน้ำ
คลองน้ำหมู่บ้าน
มันมีน้ำอยู่นะ เออ
ครับผม
ลอกเอาของสกปรกขึ้นจังซี่
ครับ
ขยะขึ้นนี่ บาดนี้ลอกไปลอกไป ไปพ้อผู้ชายผู้หนึ่งสูง
ครับ
กำลังตีกำแพงอยู่ ตีคล้ายๆ ว่าผนังปูนละ ผนังปูนหม่องไหนหม่องหนึ่งละ
ทุบ
ทุบ ทุบเป็นสี่เหลี่ยม ที่มันแตกออกงะออก
อ๋อ ครับ ผู้ชายกำลังทุบกำแพง
เออ กำลังทุบผนังปูนอยู่
ครับ
เออ ถือค้อนปอนทุบตึมๆ คนสูงๆ ก็บ่รู้ว่าเป็นไผ
ครับ
เออ บ่เห็นหน้าชัดนะ แต่ว่ารู้ว่าสูง
ครับ
บาดนี้ ก็เลยหยุดยืนเบิ่ง ปล่อยไอ้ซุมโยมไป
ครับ
ก่อน เขาเจ้าไปบึ้ม ลอกคลองไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็เลยยืนเบิ่งโยมผู้นั้น ตีปูน มันสิงอย มันสิออก มันบ่บัด
ครับ
มันสิล้มออกมา บัดเพราะมันปีนว่ามันไข่ไหลมาบัดนี้ ไข่จักมาแต่ไส ไข่เป็ด เอาไข่ไก่นั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่ามันคล้ายๆ หน่วยใหญ่ เบอร์ คล้ายเบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ใหญ่ๆ สุดนู่น นั่นล่ะ กิ่งมาเป็นคู่เลย มันหยุดอยู่ต่อหน้าอันหลวงตา
กำแพงแตกปุ๊บ ไข่กิ้งออกมา
กิ้งออกมา มาหยุดอยู่ต่อหน้า
สอง
กิ้งมาเป็นคู่เลย
ครับ
สองคู่หนึ่งน่ะ
คู่หนึ่งก็คือสองฟอง
แม่น ถูกต้อง ก็สิว่าแปลกใจแล้วคู่นึงกับพี่เป็นสองฟองก็
เออ ครับโอ้แปลกเนาะทุบกำแพงแตกแล้วไข่ไหลออกมา
แล้วมาหยุด อยู่ต้นน่ะมันแปลกบ่อัศจรรย์บ่บัด
แล้วที่แปลกกว่านั้น
มันอยู่ต้นน่ะ
คือนอนวัดอาจารย์ไข่
แม่น
ฝันเกี่ยวกับไข่
อธิษฐานลองเบิ่ง
ครับ
อธิษฐานตะกรุดนี่แหละ
อืม
ก็ลองคล้ายๆว่าคันภาษาทางโลกภาษาทางเงินโลกเศร้า โยมเศร้าหยังก็จะว่าลองของ
ครับ ครับถ้าภาษาชาวบ้านโยมเนาะก็สิว่าล่องของ
ทดสอบของ แม่น สิลองของนี่
อื ม
ก็เจอดีดีคันว่าไทบ้านว่ากัน
ครับ ครับมานี่ ไข่แตกบ่ครับ
ไข่มันล้มลงไข่แตกบัดแตก ผนังปูนล้มลงตึ้มไข่ก็แตกปุ๊บไงก็เก่าบาดไข่
ครับ เอา
นวลเนี่ยมันเนี่ยไข่น่ะมีแต่เนี่ยนวลที่ยังเห็นไข่อันเขาอะไข่เขาอะเขาเสียบไม้ขายน่ะเป็นเนี่ยสั่นล่ะ
ครับ อื
ผู้
ม
โยมยกมาถวายเลยบ่ะโยมผู้ตีปูน
ให้ ครับให้ว่าแตกแล้วแตกปุ๊บนี่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอีก
ใหญ่ขึ้นว่าซ้ำกระโถนนี่ล่ะ
โอ
ยกมายก
้ยซ้ำหน่วยบักสมโอใหญ่เหมือนตัวหันครับ
แม่นเป็นพี่ยังเขาพาไว้แล้ว
ครับ
แต่มายกไม้อันหลวงตา
ครับ
ยกไม้สันเนอะ
โอ
สอ้งหน่วยเลย
ทั้งสองหน่วย
หลวงตาก็นั่งใส่นั่งสันเอาสันเอาจนหมดสองหน่วยเลย
ครับ อืม
อิ่มเปียเลย โอ้ดีดีเป็นนิมิตหมายที่ดีเด้อนี่
เป็นฝันที่ดี
นี่ฝันที่ดี
แล้ว
ดีพร้อม
ครับแล้วที่แปลกประหลาดคือฝัน ถึงใครนอนวัดอาจารย์ใครฝันถึงใคร
เพราะว่า ขั้นฝันอยู่วัดนี่เหรอ
ครับ
อันหลวงตาเคยมาพักอยู่ หลายปีครับ อัน หลวงตาเคยมาพักอยู่นี่บ่ตั้งแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันกุฏิหลังนี้บ่ได้นี่หรอกตั้งแต่มีเณรอยู่น่ะนอนอยู่ห้องแถวกุฏิหลังแถวน่ะห้องแถวน่ะ
อ๋อที่เป็นกุฏหลังที่เป็นห้องเป็นห้องนั้นบ่ครับ
แม่นมาพักอยู่นำเพิ่นช่วงนึง บัดนี้ก็ฝันนี่
ครับ
ฝันว่า ผู้ชายใส่ชุดขาวมีตาปะขาวนี่ล่ะที่แม่นตาปะขาวน่ะผู้เฒ่า
ครับ ครับ
ย่างเข้าไปในห้องในกุฏิน่ะ
อื
ฝันเพิ่นเขียนเลขให้บ่ปากบ่เว้า
ม ครับ
เขียนเลขให้88กับ77บาดนี้ก็เลยเอาให้โยมบ้านนี้ซื้อกัน
ครับอันนี้คือพูดถึงความหลังเนาะ
ฝันมาตั้งหลายปีละ
อันนี้คือพูดถึงความหลังครั้งนั้นครั้งแรกที่มานอนวัด
เท่าให้ฟัง มันสิคือกันจังซี่นะคล้ายๆกัน
ครับ
แต่เสียว่าภูมินี่ดี
ภูมิดี
เสียบาดนี้พ่อให้เลขเขาเจ้าแล้วก็ ย้อนจากไป
ครับ
ฟังรหัสอยู่ไกลเลขออก77แหมเสียเลย
อื ม
บัดนั้นบ้านนี้ถือเลขแล้ววะ
ครับแต่ว่ารอบนี้หันบ่ได้ฝันเป็นตัวเลขแต่ว่าฝันว่า
บ่ได้ฝัน เป็นหน่วยไข่มา
เป็นไข่
ไข่จริงมาหา
ครับ
หน่วยไข่สองหน่วย
ครับ
หน่วยใหญ่หน่วยเบอร์0นั่นเบอร์ใหญ่สุดน่ะเขาเอิ้นเบอร์1เบอร์ 0
ครับ ครับ คือตอนที่กิ่งลงมานี่หน่วยประมาณไข่ฟองขนาดประมาณเบอร์ศูนย์
แม่น ใหญ่
แต่ว่าพอแตก พอแตก
แตกซ้ำ
แตกแล้วใหญ่ขึ้นประมาณลูกหมากส้มโอโลดไป
ซ้ำส้มโอ แม่นนวลมีแต่นวล เนี่ยคือจังอันไข่สีมันสิเป็นเนี่ยนวลสิเป็นสีจังไข่เขาไข่เสียบไม้
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
ที่เขาเฮ็ดไข่ปิ้งเนาะ
แม่นแม่น
ครับ
นั่นล่ะเนี่ยไว้ซั่นน่ะนวลนั่นน่ะ
แล้วก็ที่สำคัญหลวงตาก็ได้ฉันพร้อมโยมเอามาถวายเป็นผู้ชายแม่นบ่ครับ
ได้ฉัน
โตสูงๆ
ผู้ตีปูนน่ะ
ครับ
ผู้ตีปูนน่ะมาถวาย สงสัยเพิ่นสิตั้งใจเอาไข่มาให้ก็บ่จัก
เอา
นี่ล่ะปัญหานี่ล่ะคิดว่า
ครับฝันดีอยู่ครับฝันดีอยู่
เป็นนิมิต
มาดนี่
ก็ขอบคุณภูมิเจ้าที่เจ้าทานอยู่
ครับ สิตีเป็นตัวเลขตัวไหนครับบาดนี้
ไข่สองหน่วยเนาะ มันก็สิว่าเป็น 02 กับ 00 นี่ แต่คันตีได้สิได้เป็นประมาณอยู่ห้าหกคู่
บุ้ย คือตีได้หลาย
เอา เขาจะเอากันจริงๆ นี่นี่
เอาแบบคู่เดียวเลยดีกว่า
คู่เดียว เอา ให้ 02 02 20
0220
กับ 00
กับ 00 เอาเป็น 2 ก็ได้ เพราะว่า 20 ก็คือ 00 เนาะ
ไข่สองหน่วย
ครับ
โอ้ แต่ว่าอาตมาเป็น 8 เป็น 7 เด้อ
ครับ
ที่ได้สามคู่พร้อม นี่สามตัวพร้อม สองคู่ 0 702 802 จะสามตัวลิ้น
ครับ
เพราะเป็นน้ำ 7 น้ำ 8 เด้ อาตมา
เอา นี่เดี๋ยวครับ มา ถ้าน้ำ 8 ก็คือมาชนหลักร้อยเลยเด้ครับ
แม่น เนาะ ชนหลักร้อยนี่แหละ
ครับ บาดนี้
เอา 802 ก็ได้ 820 พอ กับนี่ก็ได้ 3 3 ใส่กัน
เดี๋ยวเอาเป็นเลขสองตัวก่อนครับ เลขสองตัวก็คือ 00
00
กับ
ตัว
0220 มา
2002 นี่คือตัวเด่นเลยแหละ
ตัวนี้คือเด่นเลย
เออ 00 คือตัวกัน
ครับ อันนี้คือ
กัน
กันเนาะ ถ้าหลักร้อยนี่ก็คือจับ
02 นำเนี่ย 02 เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นกลับเอาดอกครับ
บ่ให้เฮ็ดเป็นเพิ่นโลด มันยังถือใจ FC
มันสิหลาย
บ่หลาย ซ้ำนี่นี่นั่น เอา นี่ละ หลายไหม
นี่นะครับเนาะ แต่ว่าสามตัวให้จับนี่โลด หลักร้อยนี่ใส่โลดเนาะ
แม่น ให้เพิ่นเอาหลักร้อยสองตัวนี่ไปใส่เลย
ครับ
แม่น
แต่บาดนี้สังเกตเบิ่งเด้อครับเด้อ เลขสูตรเนี่ย ดับบนคือเลข 0 ดับล่างคือเลข 2 แต่ว่านี่ก็คือเว้ากันไปตามสูตร นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเลขฝัน
เลขฝัน
ครับ สูตร
แต่ถิ่มบ่ได้ดอกศูนย์
ครับ
แล้วมันก็บ่อยาก มันก็สูตรนี่ก็บ่ปานใดดอก
ครับ หมายถึงสูตรเลขดับนี่นะครับเนาะ
นี่ก็เฮ็ดว่ามันก็ว่ามันเดินดีซื่อ
ครับ ว่ากันไปตามสูตรนะครับ มันก็มี
ให้เรียกเอา ให้ FC เรียกเบิ่งเอา พิจารณาเบิ่งเอา
โอ้
สูตรคือเป็นแนวทาง
ครับ ฝันนี่คือเป็นเลขนิมิต เลขภูมิ เลข
เลขแม่น
เทวดา
สงสัยภูมิเพิ่นสิมาบอก
ครับ
เพราะว่า เพราะอยู่นี่มันมีประสบการณ์ที่จังเว้าสู่ฟังว่าหั่นล่ะ
ครับ
ได้หลายปีแล้วล่ะแต่ว่านอนอยู่ห้องแถวน่ะ
ปู่ตาปะขาวมาเขียนให้เลยว่าติครับรอบนั้นเนาะ
ใส่ชุดขาวผู้เฒ่าใส่ชุดขาวย่างเข้าห้องกึกๆไปหาเลย
ครับ
เขียนเลขไปหยังว่านี่ไปอิหยังเขียนเลขให้แล้วก็แล้วบ่ปากบ่ไอบ่ตี
อืม ครับ อืม
เอาเลขให้สองคู่ฮะ
ครับผม
88กับ77ออกเสยโอ้ย
<laughs>
ว่าเป็นตาเสียก็เสีย เขียนนี่โยมแล้วก็หนีไปนี่ออกไปออกจากวัดไปเลย
ครับ ครับ
เมื่อกี้ว่าพักธรรมจารย์เพิ่นนั่นน่ะ
ครับผมเอานี่ก็คือบทสรุปตัวเลขของหลวงตาปริศนาเนาะครับเนาะเลขสูตรก็เน้นที่เลข8กับเลข9นะครับส่วนจับคู่เน้นให้4หางคือ09 89 97และ 98นะครับส่วนเลขฝันนี่เด็ดๆเลยไข่2หน่วยครับผม
แม่น แม่น
ตีเอา ล่องเบิงว่าสิ
ง่ายๆ
มันก็สิตีได้คือกันเนี่ยนะครับเนาะอาจารย์
ตี ได้ตีได้
เนาะหลวงตาเนาะครับเนาะ
แม่น เอาตามหลวงตาว่าน่ะ
ครับ00กับ20นี่แหละเนาะ
เท่านี้ล่ะ
ครับ
ว่า มั่นใจ
ครับ
ความฝันดีอยู่
แม่นครับฝั
เสียเลย
นคืออยู่
เพราะว่ามันมีประสบการณ์แล้วก็สิเสียนะ
ครับผม
ผู้ภูมิเพิ่นก็สิถือกันเขาบ่จักก็สิฮักคือลูกคือหลานนั่นล่ะเพิ่นค่อยให้มาค่อยมาให้นะ
ครับมาตามานะเพิ่นมาให้โหลดมาตามานอนนี่
บ่ฝันนี่เมื่อคืนบ่ฝันอย่างนี้คือแล้วแล้วเลยเพิ่นให้เรียบร้อยเลย
โอ้ฝันแต่คืนแรกแล้วเลย
มื้อคืนนี่บ่ฝันนี่คืนที่สอง
มิดจีรี
แม่นนอนสบายเลย
เพิ่นให้แล้วครับว่าซั่น
เพิ่นให้แล้ว
ครับ00 20เนาะเอาแต่ว่ากะ
ขอบคุณหลายๆเลยปู่ภูมิเอ้ย
ครับผม <laughs> เอาโอเคครับผมก็ชัดเจนแล้วในทางตัวเลขว่าจะเป็นเลขสูตรเลขฝันบัดนี้ผมก็สิรบกวนหลวงตาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลวงตาหลายๆครับผมขอบคุณคร
เจริญพรขัอให้
บ
FC ทุกท่านทุกคนโชคหมานเด้อทั่วประเทศทั่วโลกเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ผมปรารถนาทุกคน